เราไปลุ้นดูนะครับ ว่าเรา กระเป๋าจะมาหรือยังนะครับเดี๋ยวเราไปรอลุ้นดูนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ไปดู เรารอตรงนี้นะครับไม่ต้องไปแย่งกับใคร นี่ครับเรามาเอารถเข็นก่อน สวัสดีครับวันนี้เรา เสร็จงานเมื่อวานแล้วนะครับเมื่อคืนมินิคอนเสิร์ตนะครับเราก็จะเดินทางกลับนะครับ เนื่องด้วยมีภารกิจมีงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ นี่วิธีการลำเลียงนะครับนี่กระเป๋ากำลังจะขึ้นนะครับ วันนี้เราบินกลับนะครับสายการบินไทยเวียตเจ็ตนะครับเครื่องลงแล้วนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นตัวเครื่องนะครับ น่าจะวิ่งลงรันเวย์อยู่นะครับ เรารอดูนะครับเครื่องกำลังลง บรรยากาศนะครับทุกคน นี่นะครับ เรารอดูเครื่องกำลังลงแล้วนะครับ เครื่องกำลังลงแล้วครับทุกคน อันนี้ด้าน ตรงนี้ก็จะเป็นสายการบินไทยสมายนะครับ เครื่องเราลงแล้วแต่เรายังไม่เห็นตัวเครื่องนะครับ วันนี้เราจะไปขึ้นเกต2นะครับ นี่ค่ะคนเยอะมากวันนี้คนเต็มไฟนะครับ วันนี้คนเยอะมากเลย คนรอเข้าแถวยาวมาก นี่นะครับนู่น เกต2อยู่ตรงนู้นนะครับ เครื่องบินมันลงแล้วแต่เรายังไม่เห็นตัวเครื่องน่าจะอยู่ ที่รันเวย์นะครับ เพราะเวลาเครื่องบินลงแล้วมันก็เหมือนแบบค่อยๆวิ่งมาครับ อันนี้เป็นเกต1นะนี่โอ้ยมาแล้วมาแล้วนี่ไง ว้าวมาแล้ว มาแล้วครับเครื่องลงแล้วนะครับ ลงเรียบร้ นะครับเดี๋ยวเรารอ เครื่องเข้าเกตนะครับ แต่บรรยากาศดีครับวันนี้ฝนไม่ตก นะครับก้อนเมฆก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับตอนขามาเจอเมฆเยอะนะครับ ขามาไปลงที่ขอนแก่นครับใช้ระยะเวลาเดินทาง40 นาทีครับ เนื่องด้วยสภาพอากาศด้านบนไม่ดีนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็เดินทางกลับแล้วว้าว วันนี้เราต้องเดินขึ้นเครื่องนะครับอากาศร้อนมาก ให้ดูนะครับ บรรยากาศนะครับทุกคน อันนี้เครื่องสายการบิน นะครับ ไทยสมายแล้วก็37ครับ นี่วันนี้เราเดินขึ้นเครื่องนะครับสายการบินก็ออกไปแล้วนะครับหนึ่งลำนะครับไทยสมายนี้เรากำลังจะเดินมาขึ้นเครื่องนะครับทุกคน เรากำลังเดินทางเครื่องบินกำลังออกครับสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ใกล้เครื่องมากนะครับตอนนี้เรารอขึ้นเครื่องนะครับ มาแล้วก็มีสายการบินนกแอร์มารอนะครับ ไทยสมายกำลังขึ้นแดดมาแล้วครับเราเดินขึ้นเครื่องนะครับร้อน แดดร้อนมาก ครับเราเดินขึ้น เราจะได้ดูเครื่อง สวัสดีครับตอนนี้ก็ถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับเดี๋ยวเรารอไปลุ้นกันนะครับว่า รอบนี้จะมีอะไรไหม จะได้กระเป๋าไหม โอเคนะครับเครื่องมึงลงแล้วก็เดินออกจากงวงช้างนะครับ บรรยากาศที่นี่ก็ยังร้อนอยู่นะครับทุกคน วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ ถ้าเรามาไฟนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ วันนี้เราจอดอยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆเลยนะครับ วันก่อนเราไป A เลยนะตรงนู้น A6 นะครับ นี่เราลง A4 A4 น่าจะใช่ นี่ครับเครื่องบินก็จอดรออยู่ที่นี่นะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปรับกระเป๋ากันนะครับ บรรยากาศนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูนะครับนี่ รับกระเป๋าสายพาน หมายเลข3ครับโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกระเป๋านะครับ เราก็จะ มาทางสายพานนะครับก็กำลังจะไปกระเป๋านะครับ สายพานหมายเลข3นะครับทุกคน อย่าลืมนะครับเจอกันวันเปิดฤดูกาลนะครับวันที่24 กันยายนนี้นะครับ นี่ด้านในก็จะเป็นร้านบริการนะครับโอเคแล้วใกล้จะถึงแล้วครับเดี๋ยวเราเดิน รับกระเป๋ากันครับ ครับมาแล้วนะครับถึงช่องรับกระเป๋าแล้วครับไปสายพานหมายเลข3เมื่อกี้เราเช็คดูเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นดูนะครับ ว่าเรา กระเป๋าจะมาหรือยังนะครับเดี๋ยวเราไปรอลุ้นดูนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ไปดู เรารอตรงนี้นะครับไม่ต้องไปแย่งกับใคร นี่ครับเรามาเอารถเข็นก่อน ดูสิครับนี่เขาจะบอกเลยครับ อ๋อสายพานหมายเลข3นะครับเราไปดูที่ ตะกี้เราก็มารอดูกระเป๋านะ มาจาก อุดรธานีกับสมุยนะครับ ไฟบินนี้ครับ ขอดูนะครับ เรามารอลุ้นกันว่ารอบนี้กระเป๋าเราจะได้ไหม <laughs> วนมาแล้วครับวนมาแล้วครับ แหนมเนืองเรามาแล้ว นี่นะครับอันแรกมาแล้วครับ ดูสิแหนมเนือง แหนมเนืองมาแล้วครับมาก่อนเลยอ๋อมาแล้วรอบนี้กระเป๋ามาแล้วครับ ไวมากเลยนี่ ว้าวโอเคทุกคน รอบนี้ก็ได้ของครบเลย รอบนี้ได้ของครบนะครับนี่ อันนี้ของพี่ปอนะครับปออยากกินแหนมเนืองก็ สั่งมาให้นะครับแหนมเนืองร้าน แดงแหนมเนืองนะครับอันนี้กล่องใหญ่นะครับ2ชุดชุดละ320 บาท นี่ครับกระเป๋าได้แล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับตอนนี้เราก็ได้กระเป๋าเรียบร้อย กระเป๋ามาแล้วนี่นะครับ แหนมเนืองมาแล้วนะครับกระเป๋ามาแล้วนะครับ กระเป๋าสายพานหมายเลข3นะครับมีนะครับสมุยนะครับของบางกอกแอร์เวย์แล้วก็อุดรธานีของไทยเวียดเจ็ตนะครับทุกคนก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะ นี่ครับบรรยากาศในการรับกระเป๋านะครับ โอเคเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันนะครับก็ขอบคุณนะครับแม่ฮัก ทุกๆบ้านฮักนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ บ๊ายบาย